กินนมผงชูรสแต่เช้าเลยนะเด็ก นะกินนมบ้างหรือยังวันนี้ ตอนนี้เราก็มาลงเรือนะคะ ตรงนี้ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอุทยานนกน้ำทะเลน้อย แล้วก็เห็นบัวแดงตรงนู้นไกลๆเดี๋ยวเราจะไปลงเรือไปดูนกใกล้ๆไปดูบัวใกล้ๆ เรือแบบนี้เมื่อเช้าจริงๆเรือจะไปรับที่รีสอร์ทแต่น้ำแรงมากลมแรง ก็เลยไปไม่ได้ก็เลยต้องมาตรงนี้นะคะ น้องพิม
มือใครมือใคร
มีใครไม่รู้
นั่งเกือบตรงกลางเออตรงกลางโอเค
นี่คือทะเลน้อย
ไม่จะเอา โอ้ยดูดิบัวเต็มเลย
มีนกบินด้วยอะลูก ว้าว น้องพิมชอบไหมแบบเนี้ยมาเที่ยวแบบนี้ชอบไหมคะ ได้กินขนมเต็มเลยดูสิโอ้โห โอ้มันสะท้อนน้ำกับเมฆสวยมากเลยเนี่ยดูจากในกล้องเนี่ยป๊าป๊าเนาะอ๋อแต่เธอเป็นเลนส์ไอ้นี่นี่หว่า โอ้สวยมาก อุทยานนกน้ำมีนกหลายชนิดเลยลูกเห็นไหมคะ เยอะแยะเลยลูก นกเขาอาศัยอยู่ที่นี่อ่ะ น้ำตรงนี้นิ่งเนาะไม่เหมือนตรงหน้ารีสอร์ทเรานั้นคลื่นแรงมาก เจ้าของรีสอร์ทคุณหนุ่มบอกว่าปกติมันก็จะนิ่งแบบนี้แต่เมื่อเช้ามันจะลมแรงผิดปกตินะคะ เราเลยลงเรือลงยกยอหน้ารีสอร์ทไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองดูใหม่ว่าจะสามารถไหม นี่ทะเลบัวแดง เราเคยไปดูที่อุดรแล้วคนละอารมณ์เนาะอันนั้นมัน คล้ายๆกันไหมแต่ว่ามันเหมือนอันนี้มันสีมันเข้มกว่าหรือเปล่าหรือเป็นภาพ บินไปโน่นแล้วตรงนี้นกเยอะ จะให้หยุดบอกนะ ธรรมชาติมากเลยนะสวยดี ชอบไหมลูกชอบไหมบอกแม่สิ ชอบเพราะว่าได้กินขนมเหรอฮะ ยิ้มหน่อยแล้วหันมายิ้มให้กล้องหน่อยแล้ว Prim เออตรงนี้สวยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ เห็นไหมตรงนี้
ฟัง
เอาตรงนี้เหรอ ฮะ
อ่า
จอดค่ะ โอ้โห สวยมากจริงสวยมาก อุ้ยพี่หมูดูมีนกตัวนั้นอยู่บนยอดไม้เอ้ยมันจะไปแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ชี้ใหญ่เลย
ไปเพราะเสียงเพลงนั้นนะ
หรอ น้อง Prim สบายไหมชมธรรมชาติไปกินสาหร่ายไป <laughs> กินขนมไปกี่ขนาดแล้วลูก ฮะ Prim กินไปเยอะยังไหนหันมาให้แม่ดูสิดูหน้าสิ อิ่มยัง
ก็จอดไปได้
เนาะ